โหเนาะ
มันมันพวกแล้ว ตื่นสายจังเลยคุณนายตื่นสายหรือเปล่า สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อน
จำไม่ได้เลยแมนสภาพเนี้ย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จำพี่แมนได้ไหม
หนูวันนี้เป็นคุณนายตื่นสาย
ลูกสาวใครเนี่ยเรากอดกันยัง
กอดกันกอดแม่ยัง
สาวพอตัวนี้
กอดแม่ยัง
ปากเก่งคักมารอบนี้
อืม จุ๊บจุ๊บหน่อย จำได้ไหมทำปากหมูอ่ะ
ค่ะ
เฮ้
หลาเปลี่ยนไป
เปลี่ยนแล้ว อะไรอ่ะ
ดิ้นบอก
อ้าว
ของ พี่เขาฝากมาเนี่ย หัวจะตื่น
ของเพชร
มาเมื่อไหร่นี่กรุงเทพมาขอนแก่นเจ้าคุณเด่น
ใช่พ่อแม่นั่นแหละ
ที่
แล้วก็ แม่บอกว่ามัน
ต้องใส่ถ่านใช่ไหมเนี่ย
ไม่
เอ้าหรอ
ทำเนี่ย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 เลย
อ๋อมีถ่านอยู่แล้วลูก
มีถ่านค่ะ
เอ้า
หัวขาดเลย
หัวขาดเลย
เย้ของน้องเพชรอยู่ไหนมานี่พ่อเบอร์ดูให้
พ่อดูให้เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่
มานี่มานี่อย่าทำมันจะหักถือ เอาถือโทรศัพท์ไว้ให้พ่อเดี๋ยวพ่อทำให้เอา เอาถือไว้ ถือไว้โอเคพ่อ ทำให้นะ
เก่งมาก โอ๊ย
นี่ ดีนะ น้องน้องพลอยเขาจะตื่นเต้นกับ
ไปเลยป่ะบี้คะ
เอาไปวางเลยเอาไปวางเลยครับ โอ้โห ของใครเป็นของใครอ่ะ เอามาวางนี่ลูกเอามาวางนี่
อันนี้ค่ะมาตรงนี้มา นี่มานี่มานี่กว้างๆเลย หมุนเลย อ่ะหนูหมุนหนูหมุนสิ หมุนเหมือนโอ้โห หมุนเหมือนเจ้าหญิงเลย
โอ้โหไปด้วยกันเลย เอา
จับมาจับมา
กลับมาได้
จับมาได้
ขา ขาวางลงเลยลูกวางลงเลย
ดูพี่พิมพ์ดูพี่พิมพ์
พี่ไปเลยแม่เด็กกูพาไป
ฝากพี่เจ
โอ๊ยโอ๊ยจับผม
อ๋อหมุนเขาหมุนเหมือนเจ้าหญิงอยู่พ่อ